โปรแล้วโปรอีกพี่ช่วงนี้ มีแต่สินค้าราคาโปรนะคะติดตามหน้าเพจไว้ให้ดีเลยพี่จ๋า ขายให้พี่ๆแบบถูกๆไปเลย 2,900 ไม่ขายแล้วนะขอขายแค่ 2,000 พอค่ะ เอาไป 2,000 พอค่ะ นี่ป้ายจิงโจ้นะคะไม่เคยรีวิวด้วยขายแต่ลูกค้าประจำ เอาไปวันนี้ให้ทุกคนเหมือนกัน ให้ทุกคนเหมือนกัน 2,000 รับรีวิวทักมาป้ายห้อยเลยจ้า ลี่พี่เอลี่เอามาโชว์หน่อย ลีค่ะออกแยกไว้ นี่ยังไงลูกค้าช่วงนี้นะใครไม่ติดตามหน้าเพจถือว่าพลาดมากเลยนะคะ คาปิผ้า แก๊ป ป้ายห้อยนะลูกค้า จิงโจ้ขายดีนะคะจิงโจ้ขายมา2 ปีแล้วนะคะใครติดตามดีๆก็แทบจะไม่ค่อยได้รีวิวเท่าไหร่นะคะจิงโจ้ขาดีขาจะไม่บานมากพี่ขาเป็นกระบอกบางตัวจะเป็นขาเล็กนะคะกระบอกเล็กกระบอกใหญ่อะไรอย่างเงี้ยพี่รวมๆกันนะคะ แต่ผ้าดี ผ้าดีแหละพี่ถ้าผ้าไม่ดีไม่ขายมา2 ปีนะคะอุ้ย ป้ายปิดโอเค ไว้ข้างล่างก็ได้พี่เอไว้ข้างล่างก็ได้ ข้างล่างอะ โอเคจ้ะป้ายห้อยอีกแล้วอุ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ ตัวนี้น่ารักตัวนี้แบบมีเข็มขัดลูกค้าจ๋าเห็นไหมขัดผู้ดีจัง ยีไลท์ให้หน่อยนะ2,000พี่ๆขายแบบช่วยกันเลย 2,900 ไม่ขายลดไปเลย900 บาทนะคะเหลือกระสอบละเพียง 2,000 บาทเท่านั้นป้ายห้อยอีกแล้วค่ะ มีทุกไซส์เลยนะคะนี่ตัวนี้ก็ป้ายห้อยอีกแล้วจ้าไป 2,000 บาทพอป้ายห้อยอีกแล้ว เนี่ยลูกค้างานค่อนข้างสะอาดนะคะเป็นสินค้าขายดี ตอนขาย 2,900 ก็ว่าขายดีแล้วพี่ตอนนี้โปรทำไมโปรแบบช่วยกันนะคะ ซาร่าอุ้ยสวยจังแยกให้หน่อย โอนนาวีนะคะใครรับรีวิวลูกค้าโอน 2,000 พอค่าขนส่งจ่ายปลายทางได้เลยค่ะ ลดไป900 บาทแบบสุดคุ้มพี่จ๋าสุดคุ้มจริงๆไม่มีอะไรคุ้มไปกว่านี้แล้วนะคะ 2,000 บาทถ้วน พี่มีเงินมา 2,000 พี่เนี่ยป้ายห้อยอีกแล้วพี่ได้กางเกงไป100 กว่าตัวนะคะเดี๋ยวแคนให้น้องนับอีกทีหนึ่งอู้ยดูดิ พี่อะไรยังอยู่อ่ะคือยังไม่ผ่านการใส่อ่ะค่ะ ขายมา2 ปีแล้วนะคะป้ายนี้ ใครติดตามก็เห็นแหละ แทบจะไม่ได้รีวิวเลยนะคะแต่ของลงตลอดลูกค้านี่ป้ายห้อยอีกแล้ว เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยนะพี่ๆเอาไปมีกำไรแน่นอนจ้ะ ป้ายห้อยอีกแล้วเนี่ยบางตัวเป็นกระเป๋าข้างเหมือนคาโก้เลยแต่เป็นคาโก้5 ส่วนเนี่ยพี่ นี่ป้ายห้อยอีกแล้วจ้า บางตัวเป็นป้ายห้อยพี่ไปแยกทำราคาก็ได้นะคะขาวจั๊วหน้าเจี๊ยตัวนี้ก็ป้ายห้อยเห็นไหม ป้ายห้อยอีกแล้วลายน่ารัก 2,900 ไม่ขายค่ะป้ายห้อยอีกแล้วป้ายห้อยหลายตัวเด้อลูกค้ารับได้เลยคุณพี่กราบขอบคุณมากค่ะป้ายห้อยอีกแล้วจ้า แทบจะไม่ได้รีวิวเลยพี่ใครที่ติดตามนะแต่ใครลงของตลอดนะคะอันนี้ลงล็อตใหม่มา ก็คือเบื่อเบื่อพี่จัดโปรให้ลูกค้าไปเลยนะคะช่วยกันตลาดเงียบ forever ค่ะลูกค้า forever ค่ะป้ายห้อยอีกแล้วจ้า สีคลุมโทนแม่บ้านชอบนะคะแบบนี้อ่ะป้ายห้อยอีกแล้วจ้ะไซส์ดีด้วยพี่ไซส์ประมาณ 30-36 บวกลบนะคะ บวกลบก็คืออาจจะมีมากกว่า36หรือน้อยกว่า30นะคะแต่จะบวกลบนิดหน่อยพี่จ๋าเอาไป 2,000 บาทพอจ้ะ ป้ายห้อยอีกแล้วบอกเลยนะพวกกาปีผ้าหรือกางเกง4-5 ส่วนผ้านะคะกางเกงผ้าคอตตอนนะพี่3ป้ายที่แคร์ขายอยู่เป็นอะไรที่ขายเกิน2ปีนะคะ แพนด้าขาย3ปีเข้าปีที่4ป้ายส้มขาย3ปีเข้าปีที่4ป้ายจิงโจ้ขายมา2ปีนะคะซึ่งป้ายอื่นแคร์เปิดมาไม่เอาพี่ไม่สวยนะคะ3ป้ายนี้คือสวยสุดแหละ สำหรับแคร์นะ นี่อุ้ยลายสกงลายสกอตมีหมดที่เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยเป็นเนี่ยป้ายห้อยอีกแล้ว Dockers ด้วย ทั้งหมดที่ทำไมขาย2ปี3ปี4ปีคือเป็นสินค้าที่ลูกค้าซื้อแล้วกลับมาซื้อซ้ำ ถ้าเขากลับมาซื้อซ้ำแสดงว่าเขาใช้ได้เขาเอาไปแล้วเขามีกำไรพี่ป้ายห้อยเห็นไหม2ตัวติดเลย ป้ายห้อยอีกแล้วจ้ะปกติ 2,900 นะพี่โปรไปเลยค่ะขายแทบไม่ได้อะไรเลย 2,000 บาท พี่มีเงิน 2,000 ไหมแคร์พี่ได้กางเกงไป200กว่าตัวตัวนี้น่าจะเป็นลินินนะ ดูดิเขาสวยมากเลยอ่ะพี่ นี่เห็นไหมจริงๆด้วยลินิน 100% พี่ป้ายห้อยบางคนแยกทำราคานะคะ ส่วนใหญ่อะเป็นคอตตอน เนี่ยป้ายห้อยอีกแล้ว ป้ายห้อยอีกแล้ว <laughs> อันนี้ลงใหม่นะคะลงใหม่ไม่ ลงใหม่บ่อยมากอะพี่ป้ายห้อยอีกแล้วอู้ป้ายห้อยเยอะเนาะ ค่ะ ส่วนใหญ่สีคลุมโทนนะคะนี่ป้ายห้อยอีกแล้วอุ้ยป้ายห้อยเยอะจังเลยอะแล้วแต่ลูกนะบางลูกป้ายห้อยเยอะบางลูกป้ายห้อยน้อยนะคะแล้วแต่ ซาร่า ใช่ไหม เซนจอนป้ายห้อยนะคะ ป้ายห้อยอีกแล้วลูกค้า ส่วนใหญ่เป็นผ้าคอตตอนนะพี่ผ้าคอตตอนซะส่วนใหญ่นะอาจจะมีผ้าอื่นปนบ้าง <laughs> ฟาดมืออะ
ฟาดมือดังเปี้ยเลย
แก๊ปค่ะนี่แก๊ปแบบกระเป๋าข้าง โอ้ตัวนี้ก็น่ารักลูกค้าไปแยกทำราคาได้เลยจ้า เนี่ยค่ะโกอีกแล้ว
โหเอน่าจะชอบ
พี่เอไปใส่สิ <laughs> ซื้อลูกค้าซื้อลูกค้า ใครสนใจนะพี่ช่วงนี้โปรโมชั่นแบบ แทบจะเหมือนขายฟรีเหมือนแจกฟรีอะ ลีค่ะบางคนแยกแบรนด์ขายนะจ๊ะอ่ะลีอีกแล้วจ้า แยกออกมา จ้าทักแชทสั่งได้เลยจ้ะ รวมค่ะพี่หนูขายยกกระสอบอย่างเดียว รวมจ้ะขายยกกระสอบอย่างเดียวค่ะพี่ไม่มีแยกค่ะ ใช่ค่ะ จ้าสวัสดีค่ะ เนี่ยลูกค้าป้ายห้อยหลายตัวเลยนะป้ายห้อยอีกแล้ว ขายถูกๆไปเลยพี่ ไหนน้องนับให้นะว่าได้กี่ตัวป้ายห้อยอีกแล้วเนี่ย บางตัวมีกระเป๋าข้างลูกค้าน่ารัก ขายแม่บ้านตลาดเช้าพี่59 59 59ไปเลย นี่ป้ายห้อยแก นี่เห็นไหมงานค่อนข้างสะอาดลูกค้า APT9 ตัวนี้ก็กระเป๋าข้าง นะผ้าค่อนข้างดีนะคะพี่ๆเอาไปคือมีกำไรแน่นอนลูกค้าจ๋าช่วงนี้ขายถูกๆเน้นจำนวนเยอะๆนะคะ ช่วงนี้พี่ๆจะเห็นว่าหลายรายการที่ใครเอามาจัดโปรให้นะคะนี่น่ารัก จัดโปรเยอะจัดโปรหลายเลยค่ะ100 กว่าตัวพี่เดี๋ยวใครนับให้อีกทีว่า100เท่าไหร่นะคะ กำลังนับอยู่ แก๊ปค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็ประมาณ140บวกลบอะพี่บวกลบอาจจะแบบมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะเพราะว่ามันเป็นกิโลนะพวกนี้ ประมาณ40 42กิโลเนาะ ป้ายนี้เขาจะทำมาประมาณ40โล40โล42โล เนี่ยลายด่งลายดอกลูกค้า โปรให้อันพี่โปรแบบ ให้ตลาดมันเดินได้ธุรกิจมันเดินได้ให้น้องๆมีงานทำนะคะ ให้มีของแพ็คหน่อยเหอะอะไรเงี้ย <laughs> โปรไปเลย เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะช่วงนี้ช่วยๆกันอันไหนช่วยได้ก็ช่วยนะคะไหนลดราคาได้ก็ลดให้นะคะ ดูคุณนายปะล่ะ ป้ายห้อยอีกแล้ว นี่ตัวนี้ก็ผู้ดีเห็นไหมพี่ ลีจ้า บางคนแยกแบรนด์ค่ะแยกแบรนด์ทำราคานะคะนี่ป้ายห้อยอีกแล้ว
ใหม่ช่องเยอะมาก มีช่องใส่แก้วน้ำ
โอ้ยน่ารักเอาแบรนด์วางให้ลูกค้าแคปหน่อย วางเรียงเรียงเรียงลงมาเลย ได้กี่ตัวแล้วพี่แม่90เหรอ เดี๋ยวนับต่อเดี๋ยวนับต่อ เนี่ยลูกค้ามีแบรนด์ให้ลุ้นบ้างนะคะเพราะว่าแต่ว่ารุ่นนี้จะไม่ค่อยเน้นแบรนด์เท่าไหร่นะคะ เอาวางเลยรีหมดเลยก็ เดี๋ยว วางแล้วพี่เอนับต่อเลย ป้ายมาวาง นับเลยนับเลย นับได้ปะ เดี๋ยวนับให้เลยนะพี่ๆว่าได้ประมาณกี่ตัวนะคะ ใครสนใจนะพี่ๆแคปหน้าจอทักสั่งที่ข้อความได้เลยนะคะ 2,000 บาทปกติ 2,900 นะคะพี่เอาไป 2,000 พอลดไป900 บาทคุ้มมากๆเป็นอะไรได้คุ้มมากช่วงนี้ใครซื้อของคือคุ้มมาก คุณภาพดีแถมให้เราโปรแบบเยอะเยอะ 120กว่า อ่ะประมาณ120กว่า130ตัวคุณพี่อ่ะใครสนใจนะคะแคปหน้าจอได้เลยจ้า 2,000 บาทนะคะ